ใช่ไหม สติมั่นปัญญาเกิดนะ สติมั่น สติตัวเนี้ยอยู่กับไอ้ตัว ไอ้ ถ้าฝั่งเกิดอ่ะ มันอยู่กับตัวมโน ไอ้ตัวปัญญาเนี่ย นี่อยู่กับวิญญาณทับไว้
จะสร้างความ
แต่สติตัวเนี้ยจะเป็นตัวสมถะ ตัวฌานทันที ไอ้ตัวปัญญาตัวนี้จะเป็นตัวญาณ เราเห็นอารมณ์ความคิดในไง เห็นไหม ในอารมณ์เนี่ย รู้กับมันซื่อๆ ไม่ต้องรู้ทันไม่ทันเนี่ยไม่เกี่ยวนะ
จะจบกิจ
ถ้าทันได้นี่ยังเดินมรรคอยู่ คำว่ารู้ทันนี่ยังเดินมรรคอยู่
ไม่จบกิจนะ
ยังอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศอยู่ แต่ถ้ารู้เฉยๆ นี่มันเป็นมรรคอรหันต์เลยไง น้องจอย รู้เฉยๆ อะ จึงจะละวางผู้รู้ฝั่งเกิดได้ไง ด้วยปัญญาเห็นแจ้ง ด้วยไม่มีเขาไม่มีเราอะ เราทวนกระแสจิตไง ปัญญาคือมรรคสู่วิมุตติ รู้แจ้ง แล้วก็ถ้าบารมีเราก็ ถ้าเป็นเจโตก็วิมุตติญาณอย่างเงี้ย จิตระเบิดไง แต่ถ้าเป็นปัญญาวิมุตติอะนะ มันจะหลุดออกเลย มันเหมือนบอก